คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กๆและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 500 ปี จึงอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสกมาในการรับชม
โอเค
เรามีฮอใช่ป่ะ <chuckles>
นั่งเลยพี่ อ๋อเนี่ยพี่เรายังไม่ได้เสกเลยพี่เต้เสกฮอเลยพี่
ไหนวะทางฮออยู่
นี่ โอ้ยพี่2 กิโลพี่
เออฮอดีกว่าฮอน่าจะเร็วกว่า
ใช่ ไปจัดมาแล้วพี่ขอลำหนึ่งแจ่ม
มีอยู่ลำเดียว <laughs>
ๆเช่ ไอ้หมีมันจะกัดกูไปไหนเฮ้ยไม่กัดเนาะใช่ป่ะมันดีหมี <laughs>
ใครเห็นอะไรเราวะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยใครเห็นอะไรอ่ะ ข้างล่างหรือเปล่าพี่สะพานอ่ะเป็นเพื่อนเป็นเขื่อนเหรอ
เออ
เฮ้ย เชียร์เป็นเขื่อน
ใช่เปล่าวะไม่แต่ไม่ต้องเลย
ข้างหน้าอ๋อ
ไปข้างหน้า
เลยข้างหน้าเลย
เออ <chuckles> งงเลยเหี้ยแม่งอยู่ตรงเขื่อนไหนวะ <chuckles>
เออ เพิ่งรู้ว่ามีเขื่อนตรงเนี้ยตรงนั้น
เราจอดข้างบน
ลงเลยแล้วกันป่ะมับ
ปั๊บจอดฮอเสร็จแล้ว
ต้องอะไร ต้องเข้าไปบังเกอร์
น่าจะใช่กูถือไม้ไม่รอดทำไมเนี่ยซื้อปืนพกดิกูเจอแล้ว
เฮ้ย
2 3บู๊เลยไหมไม่มีสัญญาณ
โดนกู
กูบู๊ละ ไม่มีสัญญาณเสร็จกู
เฮ้ย
ไม่มีสัญญาณเสร็จกูไอ้เตอร์จัดการ
ฮึบฮึบ
เพื่อ
นินจา
กูบิน <laughs> กูบินอีกแล้ว
ข้างในใช่ไหมเอ้ยศพรุนเลย
รู้ด้วย
มาพี่ let's go
เฮ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยไปเข้าเลย
ไปเข้าดีกว่า
เปิดแล้วเนี่ย
มาให้เราทำอะไรวะ
ถ้ามีแบบนี้ต้องบึมถ่ายหรือเปล่าให้เดาอะ
Use key ต้องไปเปิดอะอ๋อเราใช้กุญแจไปเปิดประตู
เอื้อ
เปิด
เชี่ยตก
กระโดดลงไปงี้เลยเหรอวะ <chuckles>
<laughs> เป็นคนรีบเลย
This control room ไป control อะ
ขวานะใช่ป่ะ
เขาบอกให้ไปห้อง control เราก็ไปห้อง control
เห็นทางสีแดงผมรับประกันไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวพี่เต้เขาเลย
นี่ไง เรา stealth อะ
พี่เต้
อ๋อเอาเลย
พี่เต้ ฮึบนินจาฮึบ ปุ๊บนี่ไง
<laughs> แล้วแม่งห้องครัวอยู่
<laughs> คะแนนไอ้พวกเอ้ยเหี้ยตกใจหมด
โอ๊ยเหี้ยมึงไม่ตาย
เย้ยไป
อืม
ไปดีเลย
ตายแล้วเหรอ
ตายเม็ดเดียวพี่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูยิงระเบิดไว้แม่งวิ่งมาตายไอ้เหี้ยแม่งเอ๊ย
<laughs> พี่เต้เก็บแล้วเมื่อกี้
น่ากลัวชิบหาย
เออ วิ่ง
กูได้ห้อง control แล้วหมดละ
เปิดอัพเปิด วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยต้องไปช่วยไอ้นั่น
เห็นเนาะ วิ่งวิ่ง เย้ย
<laughs>
มาดักหน้าเฮ้ย
กูเกลียดตัวนี้เอาเลย
Desert Eagle ตาย
เหี้ย Desert มึงแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้ผมเน้นยิงหัวอะ
เหี้ย
ฮึบนินจาปับเรียบร้อย
ไม่เห็นตายเลย
นินจา นินจาปับโดน
เชี่ยนี่มัน Call of Duty นี่หว่าไอ้เหี้ยวิ่งปามีดไอ้สัส
<laughs> คาริตี้
วิ่งปามีดชัดๆ
คาริตี้วิ่งปามีด
ไอ้เหี้ย
ถึงแล้วใจเย็นนะเว้ย
กูอยากได้249ไปยิงเหมือนกันน่าจะมันน่าดูเลย
เต้
เนี่ย
เห็นจ้าปะ เอาเสียดายกระสุนจะหมดวะปืนพ่อไป
เป็นมือ โม่
ปืนพ่อกระสุนจะหมดพี่เสียดายปะ
ไปไหนวะ
ผ่านนะใช่ปะ ไปพี่ เฮ้ยเชี่ย
ต้องขึ้นบนว่ะ
เนี่ยทางขึ้นหักคอแม่งเลย
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึง
พี่เต้ ทางนี้พี่ทางนี้นี่
อ้า ไฟเผาไฟเผา
เชี่ยพี่เต้ผิดทาง
มันมีบันไดทางเดียวทางที่กูมาแต่ห้องไกไอ้นั่นอะ
เอาเลย เฮ้ยข้างหลัง ขึ้นไป
สวยสวยเอ้าเหี้ยมึงตายซะงั้น
สวย นี่เนาะใช่เออถูกละ เฮ้ย เมื่อกี้มาผิดทางเมื่อกี้ สไลด์เลย จะเจออะไรหรือเปล่า อุ้ย จ้า ฮึบฮึบ หนีขวางทาง
เฮ้ยอย่างหา
เฮ้ยข้างหลังปับ ข้างหน้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ปับเฮ้ย ดีเติร์ด
ไปไปไป
เฮ้ยมันจริงจังอะไรอ่ะ มาเสียไปอันหนึ่งไหมนะ
วิ่งแล้วเพื่อนเราไม่ออกมาเหรอเพื่อนเรามันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
วิ่ง เอ้ยนั่นนี่
มันไม่ได้ออกมาทางเดียวกับเราเหรอวะไอ้เพื่อนเรา
เออใช่เลย ขวานะโอเค โอ้ยมันหัวมันหัวมันหัว เออมันจัดระเบิดพี่
อ๋อเพื่อนเราอยู่นู่นเพื่อนเรายิงอยู่ข้างล่างอยู่เลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย M249 อยู่ข้างล่างอยู่เลย
เออว่ะ คาราพีชีพหรือเปล่าพี่ นี่ อะไร
ต้องออกจากเขตมั้ง
จัดไปพี่ รอดไหมไม่มีโอเค
เออ ต้องเป็นภาพสวยๆน่าดู
บึ้มไงว่าแล้ว
เหี้ยแล้วใครห้อยอยู่ตรงนั้นวะตอนมากูไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
อะไรพี่ เดี๋ยว ผมไม่เห็นเมื่อกี้
อืม
เย้
เดี๋ยว
อเมริกาเว้ย น่าเหลือแค่รัดบอสตัวสุดท้ายแล้ว
ไอ้มิก หน้าเมนู
Each of us found the whitetail in our own ways. But what brought us here
พวกมึงรู้เปล่าว่ากด ESC
was loss.
หน้าเมนูมึงเล่นมึงเดินเล่นต่อในล็อบบี้เลยเลยไหม
Families.
พี่กดปิดเซิร์ฟไปแล้ว
Friends. Eli gave us back a little piece of that.
เดี๋ยวเดี๋ยว edit กันเดี๋ยวกลับมา ไปอาบน้ำเลย
He showed us the only thing we can rely on is each other.
โย
แดกหนมหล่อ <chuckles> เนี่ยฉาก
He was my friend.
ดราม่า
ฉากเรียกน้ำตาแห่งปี
เออ เออเกมในเรื่องอะเนาะต้องอย่างงี้ต้องมีฉากดราม่าเป็นเรื่องปกติ <chuckles>
And I'm gonna miss him. It wasn't you, Eli knows that.
Eli thought if we could just hang on, wait it out, Eden's Gate would just go away. But they won't.
Fuck no, they won't.
Cancer doesn't fade. It grows. It spreads. You have to cut it out. Yeah. These fucking Peggies believe the end of the world is coming.
เหี้ย ป กว่ะปกเราปก
It is for them.
ระดม <chuckles>
Eden's Gate ends today.
ชายคนนี้เขาเดือดว่ะพี่
We won't stop until every last one of those motherfuckers is taken from these trees.
เหี้ย มันจะบูแล้วอ่ะ
เดือดจัดรอบนี้ เอาไป save กูเอาร้องไห้
Another seal has been opened. My family, my brothers, my sisters, they've been taken from me by a snake in the garden.
เหี้ยน้ำมูกไหลด้วยว่ะ
เออว่ะโอ้โหเฮ้ยสูดลงไปโอ้โห
เหี้ยสุดเข้าไป เหี้ยแล้วไม่อย่างยืดอะยืดเข้าไปหมดได้
เออ
Plan.
โอ้โห
But I was wrong. I was blind. But now I see. You took my family from me so that I could have yours. We will welcome them with open arms, just as we will welcome you. We will be waiting for you where it all began.
มาแล้วได้เวลาแล้วล่ะ
ถึงเวลาแล้วสินะ
เหี้ยเราเหลือแต่มันแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยแบบ เออ
เฮ้ยไปโอ้โห